ชีวิตเปลี่ยนราวพลิกฝ่ามือหลังชื่อของน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ได้รับการประกาศให้เป็นมิสยูนิเวิร์สของไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว วินาทีแรกได้รับมงกุฎเต็มไปด้วยความภูมิใจ หากสิ่งที่ตามมากลับหนักอึ้งยิ่งกว่า เพราะหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกเปรียบเทียบสารพัด ทั้งแรงกดดันจากแฟนนางงามบางส่วนที่ไม่พอใจกับผลการตัดสิน หลังตัวเต็งจ๋าอย่างนางแบบไทยจากนิวยอร์ก กุ้งกุสุมาชาวดอน ถูกปัดตกรอบ สิบ คนสุดท้าย จนหนึ่งในแฟนนางงามถึงกับยื่นคำขาดไม่ขอดูนางงามไปอีกตลอดชีวิต แม้กระทั่งการออกงานช่วงแรกก็มีเสียงวิจารณ์เรื่องบุคลิกภาพ ส่วนสูงและสรีระที่มีน้ำมีนวลว่าแตกต่างจากนางงามรุ่นพี่ปีที่แล้ว แนทอนิพรที่ทำผลงานได้ถึงรอบลึก สิบ คนสุดท้าย
กว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นอกจากความสวยแล้วจะต้องอาศัยความสามารถและความอดทนเป็นอย่างมาก
คำสบประมาทตลอดระยะการครองตำแหน่งสาวน้อยวัย ยี่สิบเอ็ดปียอมรับว่าเคยถอดใจ
ตลอดสี่เดือนหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง
ต้องเริ่มต้นจากศูนย์เพราะไม่เคยประกวดนางงามมาก่อนในชีวิตและเป็นตำแหน่งที่มาพร้อมความคาดหวังแฟนนางงาม
เธอใช้ความอดทนและความพยายามที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองไปให้ไกลที่สุด
หากสิ่งหนึ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันประจำตัวน้ำตาลชลิตาคือความเป็นนักสู้
เริ่มจากการเรียนจิตวิทยาเพื่อปรับทัศนคติในการรับตำแหน่งหน้าที่
เคยต้องทำงานหารายได้พิเศษช่วยคุณแม่เมื่ออายุเพียง
และสร้างพลังมุ่งสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ
สิบขวบโดยไม่เกี่ยงงาน
ฝึกทักษะการเดิน การโพสท่า
ทั้งเป็นเด็กเสิร์ฟที่สนามบินและงานทำความสะอาด
รวมถึงฝึกการพูดและการแสดง
อาจฟังดูไม่ต่างจากละคร แต่เป็นข้อคิดชีวิตจริงที่น้ำตาลชลิตาอยากใช้สายสะพายไทยแลนด์เพื่อช่วยเหลือคนยากจน และในที่สุดเรื่องราวชีวิตของเธอได้กลายเป็นที่รับรู้บนเวทีประกวดนางงามระดับโลก จนได้แรงเชียร์อย่างล้นหลาม
หนูได้อยู่ตรงจุดจุดหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคนได้ หนูก็อยากจะช่วยเหลือคนจนค่ะ เพราะว่า หนูมีความรู้สึกว่าหนูได้สัมผัสตรงจุดนั้นว่ามันไม่มีจริงๆมันเป็นยังไงค่ะ
ระยะเวลา หก เดือน นับว่าน้อยมากที่จะสลัดภาพสาวน้อยให้กลายเป็นนางพญาบนเวที หากการทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก ได้มืออาชีพทั้งการเดินแบบ ออกกำลังกายจนได้เอว ยี่สิบสองจุดห้า นิ้ว โค้ชด้านจิตวิทยาและดีไซเนอร์สายแฟชั่น รวมถึงกำลังใจที่สำคัญที่สุดคือคุณแม่
ดาวและแรงสนับสนุนก็คงหนีไม่พ้นคุณแม่ชุติการส่วนเสน่ห์
อดีตนางงามเก่าจากเวทีนางสาวไทยและบินไปเกาะขอบเชียร์ถึงประเทศฟิลิปปินส์
ผู้มีดีกรีเป็นนางงามสงกรานต์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ
ชีวิตลิขิตเองของน้ำตาลชลิตาที่เปลี่ยนเสียงติเป็นเสียงเชียร์ครั้งประวัติศาสตร์ จึงไม่ผิดนักถ้าหากบอกว่านางงามไทยคนนี้เอาชนะใจแฟนนางงามได้ด้วยพลังแห่งความพยายามอย่างแท้จริง